พอไม่ไหวแล้ว พอภูมิแพ้ จะจึงจึกจึกจะจึกจึกจึกจะ อะไร ฮัลโหล ตึ๊ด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  แสนดีไม่เล่นของเล่นหรอก แสนดีแม่คุณเรียกอะ อุ้ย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 ไม่เอานะ อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ของพีเตอร์ ยักษ์มาแล้วยักษ์มาแล้ว เร็วเร็วเร็วยักษ์มาแล้วอ้าว แฮว อ้าวยักษ์มาแล้ว ไม่กลัวเหรอไม่กลัวยักษ์ตัวนี้เหรอ หืแค่นี้ไม่กลัวยักษ์ตัวนี้เหรอ
No, I do. Do you mean no, I don't?
แสนดีจอมซน
Download Laura. What's so special about it?
แสนดีมีตัวอะไรอยู่ในถ้ำไหม
An A I.
Princess here Princess ค่ะสวัสดีพี่อิชาครับ พี่อิชา น้องแสนดีไม่อยู่นิ่งเลย ใช่แล้ว มีไรโนด้วยนะ อันนี้จะอ่านหนังสือเหรอคะ อันนี้จะอ่านหนังสือ อืม <laughs> คุณแม่เจ็บคอคุณแม่เป็นแผลที่ทอมซินเขาเรียกว่าทอมซิน
ไม่ถึงทอนซิล มันเป็นแค่ตรง
คอ
อืม
คอส่วนใน <laughs> เจ็บอ่ะ เขาว่าทายาได้
ไม่ใช่แผล
สวัสดีนาแว่นนาแว่นส่งหัวใจมาให้แสนดีสวัสดีค่ะ น้องแสนดีจะดูดาราเหรอ แสนดีจะดูพี่ดาราค่ะโอ้ย รักอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยมีนกด้วย อืม แสนดีเพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะเพิ่งจะครบหนึ่งขวบ ตื้อตื้อตื้อฮะ พ่อไหวไหม <laughs> พ่อเป็นภูมิแพ้ อืม อือ จะมีน้องให้แสนดีเมื่อไหร่ รอไปก่อนอีกสักสี่ปี ใครดูอีกทีอะ <laughs> กินอะไรลูกไม่ได้นะ โนโนกินนะ กินไม่ได้ค่ะ อืม อืม เอ๊ะเห็นนะอืม <laughs> เอ๊ะเห็นนะ แสนดีจะเอาไอ้เล็กๆเข้าปาก นั่นน่ะ เอาดูให้ดีนะ เฮ้ <laughs> อ๋อไม่ได้เข้าปาก ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า แค่จะทำเหมือน อาจจะยังนะ เออน่าโนอ๋อแสนดีบอก
อ๋อโอเค
เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ อืม
รู้แสนดีรู้ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ เหมือนจะเข้าแต่ก็ยังไม่เข้า
อืม อืมค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่เข้าปากไม่ได้ค่ะ
มีการหลอก เข้าได้ไหม ไม่ได
ไม่ได้เข้าไม่ได้
้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ
ป้อนก็ไม่ได้เนาะ เข้าปากแสนดีได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ <laughs> มีความแบบว่า ก็อยากนะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่
คุยมีสองร่างเหรอ
มีสองร่าง
หืม มีสองแสนดีเหรอ
เราสามารถเอาเข้าปากได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม แอะ
<laughs> แล้วก็เอาเข้าปาก <laughs> แพ้เสียงในหัว <laughs> ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม ขอได้ไหม
ให้คุณพ่อค่ะ ให้คุณพ่อเอาไปทิ้งนะ เอ้าไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม
<laughs> ตลก ทิ้งทิ้งทิ้ง <laughs> น้องขวบแล้วค่ะ เมื่อวันที่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่สิบเก้า แสนดีเกิดสิบเก้ากันยาค่ะ แสนดีเกิดสิบเก้ากันยาเพิ่งวันเกิดไป
ไม่ดีๆ
เพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะ แสนดีเพิ่งจะหนึ่งขวบ ขอกอดหน่อยอู้สวัสดีพี่ๆค่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่อ้าว โดนบล็อกอะอีกแหละ ก็ติดหน้าผู้ใหญ่ด้วยนะ TikTok จ้า TikTok จะบอกเราทำไมหรอ TikTok นายจะบอกเราทำไม นายนี่มันน่านัก <laughs> เหมือนเพิ่งคลอดไปใช่ค่ะ ไอต้องไอต้องไง <coughs> อ้าว จ้าจ้าจ้า แสนดีจ๋าจ๋าก่อนแสนดีจ๋า แสนดีจ๋า แสนดีอุ้ยหล่อๆทั้งนั้นเลย <laughs> เร็วมากใช่เหมือนเพิ่งคลอดไปนั่นน่ะสิค่ะ แสนดีจ๋าก่อนจ้าจ้าจ้า มีไหมมีพี่ๆไหมพี่อุ้ยพี่ๆหล่อๆทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ เห็นไหมไหว พี่สวย จ้าจ้าจ้า อู้ มีใครบ้างคะ แสนดีคนไหนรอ พ่อรอไหม จ้าจ้าจ้า คุณพ่อไม่สบายอ่ะคุณพ่อ เป็นภูมิแพ้ เวลาฝนจะมาทีไรคุณพ่อก็จามจนมึนหัว ขอบคุณค่ะแสนดีน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะพี่ณชา ขอบคุณค่ะ
ทำดีกว่า
ฮะอุ๊ยคุณพ่อเข้าถ้ำเหรอ คุณพ่อเข้าถ้ำ
แคนดี้
เฮ้ยคุณพ่อจะเข้าถ้ำแล้วเหรอ
เอ๊ะ ไปเล่นถ้ำกัน ไปเลย ไปเร็ว ยา